พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งอิหยัง พี้ ข้อยพาเด็กน้อยมาเบิ่งน้ำท่วมข้าว น้ำท่วมนาพี่น้อง เบิ่งแหน่ล่ะ ทางหมู่เจ้าเป็นคือเรือนทางหมู่ตุข้อยบ่ น้ำท่วมข้าวพี่น้อง โอ้ย ปีนี้สิได้กินข้าวบ่บุ ข้อยคิดพ้อตั้งแต่ปีก่อนพู้นล่ะ สามสี่ปีที่แล้ว น้ำท่วมไปฮอดเถียง น้ำท่วมไปฮอดป่ายางพวกตุข้อย พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินฮอดข้าวพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันท่วมพู้น ท่วมฮอดเรือนหลังพู้นพู้นล่ะพี่น้อง เออ ท่วมหม้องอั่นบ้านหน้าต่างว่าซั้น ลาด อั่น อิหยังเกาะถนนหนทางจากบ้านคำสมศรีไปบ้านอั่นสว่าง ลาดไปเบิดเลยพี่น้อง ล้นไปเบิดเลย จนว่าถนนมันขาด นี่คือมุมสูงพี่น้อง ประมาณนี้เลยเบิ่งแหน่ เขาไปเบิดเอาโลด อย่าสะท่วมมาฮอดพี้เด้อจ้าเด้อ ขอร้องละเด้ออย่าท่วมเด้อ